ตรงนี้คือสถานีลาดพร้าว83ของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งจุดแรกที่เราเห็นก็คือ ชายคาพักกายนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะของคนชอบเสียงเพลงและ ความสุนทรีในอารมณ์นะฮะ ส่วนจุดต่อไปก็คือหน้า Imperial World ลาดพร้าวนะครับสำหรับคนที่ชอบความอร่อยของกินอร่อยอร่อยนะครับ หน้า Imperial World เลยตอนเย็นๆจะมีของกินขายเยอะแยะมากมาย ส่วนฝั่งตรงกันข้ามก็มีนะครับมีร้าน ของชาวบ้านกระเล็กกระดกนะครับราคาก็เบาๆกว่าฝั่ง Imperial World หน่อยนะครับเพราะว่าค่าเช่าที่ถูกกว่ามั้งครับ และยามที่รถถนนลาดพร้าวติดช่วงชั่วโมงเร่งด่วนแบบนี้รถไฟฟ้าคือทางออกที่ดีที่สุด และฝั่งนี้อนาคตก็จะมีห้างเดอะวันลาดพร้าวนะสำหรับคนชอบช้อปปิ้งต้องมาดูกันว่าเดอะวันเขาขายอะไรกัน และถัดมาอีกนิดก็คนที่หาแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะครับมาที่นี่ได้เมียนมานะครับ เขาจัดหาแรงงานง่ายนะครับแม่บ้านช่างและก็ อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เข้าตัวสถานีกัน ตอนนี้ผมอยู่บนสถานีแล้วครับ เมื่อมาถึงสถานีเราก็มานมองดูถนนลาดพร้าวหน่อยนะครับโดนติดยาวเลยครับผม ซึ่งผมไปแค่สถานีหน้านี่แหละครับแต่ถ้ารถติดแบบนี้ กว่ารถเมล์จะมาก็อีกนานเลยนะครับก็มารถไฟฟ้าดีกว่าสะดวกรวดเร็วดี ซึ่งใกล้ๆกับสถานีตรงนี้เราก็จะเห็นลานโล่งข้างหน้านะครับเมื่อก่อนเป็นซิริอูดปลาซ่านะครับตอนนี้ก็จะพัฒนาพื้นที่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆก็คืออยู่ใกล้ทางลงรถไฟฟ้านะครับมีลิฟต์ด้วยถือว่าโชคดีมากเลยนะถ้าเป็นคอนโดก็ถือว่าเดินทางสะดวกปลอดภัยเลยถึงปุ๊บมีลิฟต์ขึ้นมาเลยนี่รถไฟฟ้ามาแล้วครับผมสายสีเหลืองนี่แหละครับ แน่อันนี้ฝั่งจากสำโรงนะมาลาดพร้าว ซึ่งตอนนี้เราเห็นโฆษณาเต็มเลยนะเนี่ย เดอะมอลล์ไลท์นะครับเดอะมอลล์โฆษณาเลยสีแดงเลยครับผมเต็มเลย ซึ่งตรงหน้ากระบวนเราก็จะเห็นป้าย คนนั่งรถเข็นนะแปลว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับในการที่จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าก็มาตรงข้างหน้าเลยประตูแรกเลยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือนะครับอย่างรถเข็นก็มีคนช่วยเข็นรถลงจากสถานีนั่นเองรถไฟฟ้ามาแล้วไปเราไปรถไฟฟ้ากันเถอะนี่แหละครับ ที่ชาวลาดพร้าวรอคอยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองของเรานะครับผมถือว่า ดีเลยล่ะครับผม นี่คือรถไฟฟ้าของเรานั่นเองไปกัน
สถานีต่อไป มหาดไทย Next station มหาดไทย
ถึงแล้วครับสถานีมหาดไทยนั่งแป๊บเดียวเองถ้ารถเมล์ก็อีกสักพักแหละครับ ซึ่งสถานีต่อไปก็เป็น101นะครับซึ่งก็จะเรียกว่า101นะครับผมสถานี101นั่นเอง ไปแล้วล่ะครับผม ซึ่งเขาจะไปปลายทางก็สำโรงนั่นแหละครับ ถือว่าเป็นความสะดวกรวดเร็วของชาวลาดพร้าวศรีนครินทร์เทพารักษ์จนถึงสำโรงนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเดินทางสะดวกปลอดภัยตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยจ้า สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย